วันนี้พวกเราจะไปเที่ยว Getty Center กัน Getty Center เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1997 เดือนธันวาคมปีนี้ เขาก็จะเปิดให้บริการครบ 25 ปีแล้วนะ โหวิวนี้สวยมากอะมุมสูงฝั่งนี้ ไม่เคยขึ้นมามุมสูงอันนี้เลย ที่นี่เปิดให้บริการฟรีไม่ต้องเสียบัตรเข้ามา จ่ายแค่ค่าจอดรถ ตอนนี้ก็คือคันละ 20 เหรียญ ผลงานศิลปะมีทั้งภาพวาด แล้วก็พวกรูปปั้นต่างๆ ห้องนี้เป็นภาพวาดสมัยยุโรปปี 1840 ถึง 1880 อันนี้เป็นรูปวาดในยุค 1850 ถึง 1900 เดี๋ยวเราจะไปดูรูปวาดของแวนโกะกันนะ คงเป็นอันนี้มีคนยืนเฝ้าอยู่เลย รูปวาดนี่คือรูปดอกไอริส วาดในปี 1889 มุมด้านล่างของรูปภาพมีลายเซ็นของแวนโกะด้วย ตอนประมาณกลางเดือนตุลาที่ผ่านมา มีกลุ่มนักประท้วงเอาซุปมะเขือเทศไปปาใส่รูปวาดดอกทานตะวัน ซึ่งเป็นผลงานขึ้นชื่อของแวนโกะ จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่ลอนดอน ดีนะว่าภาพวาดไม่ได้รับความเสียหาย กลับมาดูรูปวาดที่ Getty Center ต่อดีกว่า นอกจากแวนโก๊ะก็ยังมีศิลปินดังๆอีก อย่างเช่นอันนี้เป็นภาพวาดของโมเนจะมีอยู่หลายรูปเลย อันนี้รูปวาดของโมเนนะคะ วิว LA ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงด้านนอกของ Getty Center ที่ Getty Center จะมีบริการทัวร์พาชมผลงานศิลปะ แล้วก็พาชมสวนด้วย จะใช้เวลาประมาณ 45 นาที หรือจะเดินชมเองก็ได้ ถ้าใครชอบผลงานศิลปะชอบธรรมชาติมาที่นี่มีจุดให้ถ่ายรูป มีจุดให้เรียนรู้เยอะมาก เดินมาถึงตรงน้ำตกแล้วค่ะ 4 โมงเย็นได้เวลากลับบ้านแล้ว bye bye Getty Center tram มาพอดี ไว้จะมาเที่ยวใหม่นะ